สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่แปดนะครับ วันนี้จะมาสอนดู จุดจ่ายตังเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับบล็อกเสริมปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นบล็อกแรกเนี่ยจะออกปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ส่วนบล็อกเสริมเนี่ยจะออกปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ จุดการดูนะครับว่า บล็อกแรกกับบล็อกเสริม ดูยังไงนะครับ ให้เราดู ตัวคอควายนะครับคำว่าคงนะครับ ตัวคอควายคำว่าคง ถ้าเป็นบล็อกแรกเลยนะครับ หรือว่าเป็นรุ่นแรกเนี่ย ตัวคอควายเนี่ย หัวตัวคอควายนะครับ จะเป็นเหลี่ยมนะครับ หัวตัวคอควายจะเป็นเหลี่ยม ถ้าเป็นบล็อกเสริมเนี่ย ตัวคอควายเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวโค้งนะครับ ตัวโค้ง จุดการดูบล็อกแรกกับบล็อกเสริมนะครับ เอาแบบวิธีง่ายๆเลยนะครับ สำหรับจุดการดูบล็อกเสริมจุดจ่ายตังค์นะครับ ให้เราพลิกเหรียญ ขอบ ตัดนะครับ ด้านขวานะครับ ขอบตัดเนี่ยจะเป็นเหมือนขอบสตังค์นะครับ เป็นบ้าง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 นะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับ เป็นแบบนี้ทุกองค์เลยนะครับ ถ้ามีจุดนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ สำหรับเหรียญบล็อกเสริมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ